บทฝึกการใช้ห้องน้ำ ของ สามเณรณศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจวัตรประจำวัน
สามเณรฝึกการใช้ห้องน้ำแล้ว ก็จะดู ความเรียบร้อย ในการ ให้ห้องน้ำที่เราใช้แล้วนะ มีความสะอาด เพื่อที่คนที่มาใช้ทีหลังก็จะได้รู้สึกว่า เป็นคนแรกเสมอ สามเณรก็ทำดูแลรับผิดชอบ ในสิ่งที่ตัวเองจะทำได้ ก็เป็นการฝึกความรับผิดชอบ ต่อหมู่คณะด้วย ซึ่งสามเณรก็ ฝึกนะกำลังฝึก พระอาจารย์มาแอบดูเขาก็ทำได้นะ เขาก็ทำได้ เป็นสามเณรที่อยู่ชั้นปสอง สามเณรชื่ออะไรนะ
เชฟ
น้องสามเณรเชฟอยู่โรงเรียนไหนครับ
โรงเรียนชุมชนบ้านสันกำแพง
ชุมชนบ้านสันกำแพงอยู่ชั้นไหนครับ
ปสอง
ปสองนี่ทำได้เลยนะเนี่ยอายุเท่าไหร่นี่ปสองเนี่ย
แปดขวบ
แปดขวบนี่โอ้โหทำได้นี่แสดงว่า เป็นคนไม่ธรรมดานี่เนี่ย ไม่ธรรมดาที่สามารถทำได้ ถ้าสามเณรเชฟทำได้ เด็กทั่วโลกนี้ทำได้ไหมครับ
ได้
ได้ เสร็จหรือยัง นี่ วางแล้วอ่าตอบทำไงต่อครับทำไงต่อไปไหนต่อ อ่า ถ้ามือเปื้อนเราจะทำยังไง อ่า นี่คือ การรับผิดชอบตัวเอง เมื่อเข้าห้องน้ำแล้วก็ ดูแลความสะอาด มือด้วยเห็นไหม สามเณรทำได้นี่ คนทั่วโลกก็ทำได้นี่ หลวงพ่อธรรมชโยท่านให้โอวาทไว้ว่า หลวงพ่ออยากให้ลูกทุกคน ได้ฝึกอุปนิสัยซึ่งจะเป็นทางมาแห่งบุญ ให้ผู้ใช้บริการถัดจากเราไปมีความรู้สึกว่าเป็นคนแรกเสมอ คือทั้งอ่างล้างหน้า และห้องน้ำทุกอย่างให้สะอาดและแห้ง นี่ก็คือ หลวงพ่อท่านปลูกฝังให้ลูกศิษย์ได้ ให้ความสำคัญในการรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม และสร้างบรรยากาศที่ดีในการอยู่ร่วมกัน ก็เอาบุญมาฝากทุกท่าน ในการฝึกอบรมเยาวชนของศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง ให้เจ้าภาพทุกท่านได้มีบุญ ได้บุญจากการฝึกอบรมเยาวชนให้เป็นคนเก่งได้ดี